ถูกเงี้ย
อ่าฮะ
มันทำให้ ไม่ออก
แล้วนี้เราแยกไว้ทำไมฮะมันเป็นอะไรอ่ะ
เปล่าครับผมขึ้นมาพักเหนื่อย พักร้อน
อ๋อเมื่อกี้เราก็ช่วยไปเก็บกันอยู่
ใช่ครับ
ตอนนี้เราขึ้นมาพักเหนื่อยเฉย
พักร้อนครับ
อ๋อมันไม่ได้เสียอะไร
ใช่ครับ มันร้อนไง เลยต้องขึ้นมาพัก
แล้วมันนานไหมพี่กว่าจะได้รอบหนึ่งรอบตัดมันอ่ะ
ผลเฉลี่ยแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ
โอ้เนี่ยที่ก็ได้ได้ที่แล้วเหรอ
ใช่ครับประมาณหนึ่งอาทิตย์
และ ยอดอ่อนก็แตกใหม่ไปเรื่อยๆเราก็ตามเก็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเมื่อไหร่เราถึงจะยกล่องทีหนึ่งอะถ้าอย่างนั้นแบบว่าเคลียร์ทีไปแถวหนึ่งอย่างเงี้ยหรือว่าได้เรื่อย
ขั้นต่ำคือสามเดือนครับ
ๆสามเดือนแล้วก็ต้องเปลี่ยนชุดใหม่
ใช่ครับขั้นต่ำคือขั้นต่ำนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
บางคนครึ่งปีก็มี
อ๋อเลี้ยงไว้ถึงหกเดือนเลยเหรอเพราะอะไรอ่ะ
ใช่ครับ ก็คือแบบเหมือนกับแบบ ผักบุ้งเนี่ยมันจะออกยอดมันจะเต็มไปเรื่อยๆแบบแบบอันนู้นนะครับ
อ่าครับ อ่าฮะ
แต่บางคนนะเขาจะเฉาะยอดออก
อ่าฮะ
คือเฉาะแต่งแถวไปเรื่อยๆ
ครับ
มันเลยทำให้ไม่เต็ม
อือฮึ
มันจะอยู่ได้นานครับ
อ๋อ
อย่างอย่างอันนี้คือของอันนี้คือผักใหม่ผักมีดแรกครับ
ครับ อือฮึ
ร่องมันจะยังกว้างอยู่
อ่า
พอไปมีดประมาณมีดสามถึง มีดสามขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มเต็มแล้วครับ
มีดสามคือการตัด
ตัดรอบที่สาม
อ่าตัดรอบที่สามมันเลยใช้คำว่ามีดสามผมนั่งเห็นมองเขามองใช้มีดตัดอยู่ตรงนั้นก็เลยอ๋อก็คือเรียกว่ามีดสาม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือแปลงนี่คือมีดหนึ่งมีดสองมีดหนึ่งไปแล้ว
คือคือเนี่ยครับเพิ่งตัดรอบแรก
อ๋อนี่คือมีดหนึ่งเลย
อ่ะเรียกเรียกเป็นเป็นรอบแรกดีกว่า
จ้ะอ่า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 
อันนี้เพิ่งตัดรอบแรกครับอันนี้คือยังไม่ได้ตัด
อ่า
อันนี้คือกำลังตัดเนี่ยคือรอบแรกครับเพิ่งจะขึ้นน้ำ
อ๋อ ตัดไปด้วยแล้วก็เล็มไปด้วย
ใช่ครับ
เออมันก็เลยแบบ
ให้มันเป็นเป็นเป็นแถวเป็นแพอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหลือ ครับ อืม
เพื่อไม่ให้มันออกไปกว้างถ้ามันเต็มเร็วเราโอกาส
แถวนี้ส่งแต่เฉพาะราชบุรีอย่างเดียวเลยครับพี่
ทำใหม่ก็เร็ว ของผมไปที่ราชบุรีอย่างเดียวครับ
อื
แต่ว่า
ม
ของผมเองเนี่ยคือผมไปทำอยู่ที่บ้านแล้วก็มีพ่อค้ามารับอีกทีหนึ่ง
จ้ะ อ๋อ
เพื่อเข้าตลาดลาดลีครับ
สุดยอดเลยครับ แถวนี้ทำกันเยอะไหมฮะ
ทำกันเยอะไหม มัน บางคนอ่ะเขายังไงอะคือ เขามีไร่สองไร่เขาก็ทำกัน
ครับ
ครับคือมันก็ แทบทุกบ้านเลยดีกว่า
อือฮึอือฮึอืม
เพราะว่ามันใช้เนื้อที่น้อยครับ
ครับ
มันไม่เหมือนข้าวข้าวปลูกแบบ แปลงเล็กๆอย่างเงี้ยข้าวก็ไม่คุ้มแล้ว
อือฮะ จ้ะ อ๋อใช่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 
ก็รออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งผลเฉลี่ยแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ อ๋อนี่พี่เขาเอาตอกรัดไปในตัวด้วยนะน่ะ
ใช่ครับ
อ๋อตัดด้วย
คือ กำเลยครับ
กำเลยอืม
จะมีไม่กี่หลังหรอกครับที่ทำแบบนี้
ครับ อ่าฮะ
เพราะบางคนเขาทำไม่ได้บางคนเขาต้อง ตัด ตัดแบบเนี้ยขึ้นขึ้นไปเรียงเป็นฟ่อนอย่างนั้นแล้วถึงจะไปกำที่บ้าน
อ่าฮะครับ อือฮึ อ๋ออันนี้เรากำไปเลย
ไม่ใช่ครับผมทำจน
กะได้แล้วว่าประมาณนี้น้ำหนักประมาณไหนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อืม
คือเรียงในมือสวยแล้วยอดเสมอแล้วอะไรเงี้ยครับบางคืนทำไม่ได้ไง
จ้ะ อ ม อ่าฮะ
บางคนทำไม่ได้
แล้วแต่ความชำนาญด้วยเนาะ
ใช่ครับอย่างผมนี่คือ
โอ้สุดยอดเลย
ผมทำมาโอ้โหหลายปีอยู่ แต่ว่าไม่ได้ทำพื้นที่นี้พื้นพื้นที่นี้เพิ่งจะทำได้
อืม
ก็ หกเจ็ดปีแล้วล่ะ
อ๋อแต่ก่อนทำที่อื่นมาก่อนเหรอครับพี่
ใช่ครับเมื่อก่อนทำอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี
แล้วทำไมถึงย้ายมาเนี่ยฮะ
มันไกลบ้านครับ <laughs> แต่ก่อนที่
อ๋อที่นี่ใกล้บ้านกว่า
ที่นู่นเป็นเป็นพื้นที่เช่านี่แหละครับ
อ่าฮะ
แต่ อย่างพ่อของแฟนผมเนี่ยไปทำอยู่ที่นู่นมีที่อยู่ที่นู่นก็ไปทำกันอยู่ที่นู่นครับ
ครับ อือฮึ อ
คราวนี้
ื ม
คือระยะการเดินทางอ่ะมันก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ
แล้วยิ่งเราต้องตื่นดึกอยู่แล้วมันก็ต้องยิ่งไปดึกขึ้นไปอีก
อือฮึ อ่าแล้วก็ต้องวิ่งรถไปส่งอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม